ครับสวัสดีนะครับ เกษตรยุคใหม่สไตล์เจ้าสัวน้อยมาแล้วนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมากับมีแต่แนวเฮ็ด เออจะมาเฮ็ดอหย่างนะนี่ครับ มึงอัปเดตต้นเขา กำลัง อืม นี่นะครับนี่ต้นข้าว ข้าวสีชมพูนะครับเนี่ย ข้าวสีชมพูอันนี้ อืม นี่ครับ อืม ครับอันนี้อ้อยเหลือง อันนี้อ้อยเหลือง อันนี้อ้อยเหลืองไต้หวัน อ้อยเหลืองไต้หวัน นี่ครับ แล้วอันนี้ครับนี่จุดไฮไลท์ตรงนี้ ต้นกระบุดนะครับกำลังลง ต้นกระบุด ว่าลงต้นกระบุดไปยี่สิบห้าต้นนะครับ อืม นี่ครับอืมดูดูกระบุดดูกระบุด อืมกระบุดนี่ครับ คือเครื่องอีหลอกแหละ อืม คล้ายกัน แต่ตัวนี้มันสิใหญ่ อืมกระบุดใหญ่ ครับ อืม นะครับเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลย ก็ได้ลงต้นกระบุดไป ยี่สิบห้าต้นนะครับ ยี่สิบห้าต้น แล้วก็ข่าแดงน้ำนะครับอืมผักสวนครัวรั้วกินได้นี่นี่ นี่ต้นกระบุดเลยเนี่ย อืม นะครับ เดี๋ยวให้ชมดูนะครับต้นกระบุดต้นกระบุด นี่ครับ นะครับลงยี่สิบห้าต้น เมื่อวานลงไปยี่สิบห้าต้นครับเนี่ย เป็นว่ากระบุดนะครับ ของแท้เลย อืมครับ แล้วก็มีมะม่วง นี่ผักกำลังงามมันถือ น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมัก อี เอ็ม นะครับ เอาหมักเองทำเองใส่เอง นะครับหมักขึ้นมารส อ่า นี่ จะพามาดูนะครับนี่นี่ถังหมักชีวภาพ นี่ถังน้ำหมักนะครับ หมักเองใช้เอง นะครับ โอ้กลิ่นรสชาติน่าจะเปรี้ยวๆกินอย่างดีนะครับเป็นแม่หัว หัวเชื้อชั้นดีหัวเชื้อชั้นดีนะครับเนี่ย หมักเองใส่เองนะครับมาผสมกับน้ำ รส ผักรสผลไม้ รสองุ่นนะครับ อืม มาตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตดูนะครับ นี่กำลังแตกใบขึ้นมาใหม่ทุเรียนนะครับเนี่ย กำลังแตกใบใหม่ขึ้นมา นี่ครับ อัปเดตให้เบิ้งนะครับ อืม มันเวียกตัวหาแต่แนวเห็ดตื่นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็หมักบ่อไว้ก่อนนะครับนี่รอ หมักบ่อหมักน้ำไว้ใบก้ามปูกับขี้วัว นี่ ผสมดินนะครับนี่รอตรงนี้มันขึ้นเนี่ย ข้าวไรเบอรี่ สีชมพู นะครับเราขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปปักดำตรงนี้นะครับในบ่อในท่อ โอ้นี่ขึ้นเยอะจังเลยเนี่ยนี่ อืมกำลังแตกขึ้นแล้วนะครับ อืม นี่นะครับ มาอัปเดตต้นทุเรียนเนี่ยมันนำกันนะครับ นี่มันกำลังแตกยอดแตกใบขึ้นมาได้เนี่ยอืม ต้นทุเรียน สามต้นสามหมผู้สี อืมนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ใบก็สมบูรณ์ดีนะครับนี่แตกใบขึ้นใหม่ แตกใบขึ้นใหม่นะครับ อืม อืมตัดหญ้าก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยแดดร้อนแล้ว พักเครื่องจังหน่อยนะครับตัดหญ้า พามาชมสวน พามาชม สวนในบ้านนะครับ อืมอืมอืม อันนี้ก็ นี่ครับ ชมดอกไม้สวยๆ อือฮึ อืม แล้วก็มาดู นี่ ดอกเข็มกำลัง มันได้น้ำนะ มันได้น้ำมันก็แตกออกแล้วแตกออกเลยนะดอกเข็มนะ สีแดงสีเสียโอ้ โหดีดีดี อืม ผีเสื้อเต็มเลยมันได้ดอกเข็ม อันนี้ก็สวยงามนะครับนี่สวยงาม เป็นดอกเข็ม อืม นี่ครับ กำลังตัดหญ้านะครับวันนี้ตัดหญ้ารอบบริเวณบ้าน อืม ดอกเข็มดอกเข็ม ดอกเข็มนะครับ ตัดหญ้าก็ เอ้ยฮ้อนละ ตัดหญ้าก็ฮ้อนนะ อืม ต้นหูกวาง ตัดออกมันจะไปถือสายไฟฟ้าเพิ่นนะ อันนี้ก็เป็นโฮมดีดี แต่ว่าใบมันก็สิเก็บไปบำบัดน้ำให้ปลาบ่อปลา นะครับพวกที่พวกนี้เพิ่นได้ซื้อไป ซื้อใบ หูกวางไปลงในบ่อปลาให้ พวกปลากัดนะ แต่เขาลงในบ่อมันก็ดีนะทำให้ ปลามันอยู่ดีนะครับต้นหูกวาง อันนี้ดอกเข็มกำลังออกดอกเข็มกำลังแตก ใบหูกวางก็โล้นลงหลายนะครับนี่ มันจะเป็นห่มใหญ่นะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เป็นร่มขนาดใหญ่เลย ห่มดีแห้งเลย ตากออกนะครับนี่มันจะตากออกไว้ ใบใหญ่ ตากออก ใบใหญ่จะเอาไม้มาค้ำไว้เอาเดี๋ยวเสาปูนมาค้ำไว้ ค้ำงานี่ไว้มันตากออกมาสิเลย ต้นเป็นห่มบางอย่างดีเลยโอ้ยลมเย็นดีแท้ ลมเย็นดีพี่น้องเลย ตัดหญ้าครับวันนี้ตัดหญ้า ตัดหญ้า อืม ตัดหญ้า นี่จะเอาสักหน่อยนะครับอืม เห็น เบิ่งฟุตบอลยูโรเห็น ตัดหญ้าก็เลยสิเรียบพี่น้องเจ้าของบ่ได้ไปเตะฟุตบอลหรอกไปเฮ็ดเป็นสนามกอล์ฟ ทำเป็นที่ไดกอล์ฟสักหน่อย อืม เอายักน้อยนะ ตัดหญ้าทีนึงก็ซ้อมทีนึงแบกถุงมาทีนึงอ่ะพายถุงมาใส่กันทีนึงอ่ะ นี่ก็ดอกเข็ม นะครับดอกเข็มอันนี้ลีลาวดี อ่า ดอกเข็ม มันท่านได้มีกรรไกรตัดแต่งที่ไม่มีเวลาอยู่ตัดแต่งจริงเลย อืม มีเวลาที่จะแต่งต้นไม้เลย ฝนกำลังลงพอดีละมันก็จะได้ ปงหัวขึ้นมาแนวนั้นโอ้ย ขาวเต็มแล้วนี่ อืม อ่า นี่ดอกไม้ สวยๆนะครับอืม เบิ่งหลิงปิงนะครับโอ้ยหลิงปิงไง อืม หลิงปิงร่วงโรยหมดละสุกหมดละ จะหน่วยใหญ่ นี่เป็นพวงพวงอยู่เพิ่นกินสมโพด สมแห้ง นี่เดี๋ยวเม็ดมันไปเพาะไว้อยู่นี่หลิงปิง ต้นหลิงปิงเทศหลิงปิงใหญ่ ลูกใหญ่ นี่ครับ นี่ครับนี่ ตัดหญ้าแล้วมื้อนี้ แล้วเบื้องหน้านี่ต้นข้าวครับ ข้าวน้ำหอม นะครับอันนี้ก็มีต้นเดียวนี่ อินทผลัม อืมอินทผลัม กำลังแตกขึ้น มีทุเรียนสามต้นปลูกอย่างละสามต้นสองต้นสามต้นไป นะครับอย่างละสองต้นสามต้น พอได้กิน อืมอืม อืมนะครับ อืม เดี๋ยวก็ได้ไปแยกกอแล้วนี่ อันนี้จะเป็นเมพันธุ์ขัดเป็นเมพันธุ์นะครับ ขัดเป็นพันธุ์เขานะครับ พันธุ์สีชมพู นี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวคุณภาพ ปลอดสารพิษแล้วครับนี่บ่ใส่เคมีใดๆทั้งสิ้นเลย ปุ๋ยปุ๋ยบ่ได้ใส่เลยใส่แต่ฝุ่นครับ อ่าใบกามปูนะครับใบจำสาล่ะครับ หมากับฝุ่นขี้งัวนะครับผสมกับดิน ปุ๋ยอื่นก็บ่ใส่อิหยังก็บ่ใส่เลยเคมีบ่ใส่เลยปุ๋ยเม็ดเดียวก็บ่ใส่ นี่ครับจะปลูก ตัวจะเป็นพันธุ์เขาต้นพันธุ์นะครับ อืม ให้ดูนะครับ อ่า ผ้าเลาะนะครับ ปลูกอย่างละต้นสองต้น นี่โอ้หอมครับของผ้ากับอะไร อืมใบตู อันนี้ก็สิรอดตายอยู่เลยพี่บุญรอดเลย รอดแล้ว แตกขึ้นนั่นละ อ่าบักสีดาฝรั่ง เริ่มแตกแล้ว อันนี้ก็สับปะรด นี่ก็สับปะรดนี่ก็สับปะรด นี่ครับ นี่ นี่นะครับ อืมเดี๋ยวจะพาให้ดูหมดเลยทุกที่เลยวันนี้ จัดไปเลยจัดหนักไปเลย หญ้าก็หลายหลายโอ้ย งัวก็บ่มีสิเอากวางมาเลี้ยง สิเอากวาง สิเอาสั่งกวางมาจัก หาแม่ นะครับนกกระจอกเทศมาผมจัก หาตัว มาปล่อยไปนี่ มันหญ้าหลายโพด นี่ครับ อันนี้ก็ดกคักนี่ นี่ มะนาวโห่ มะหูขาวมะนาวโห่อันนี้ นะครับ อันนี้ก็ เป็นบ่อปลานะครับอันนี้ลงปลาหมอชุมพร น้ำสีดำๆนิดหน่อยเพราะว่าบำบัดด้วย น้ำชีวภาพเลยพอดีเอาฟางมาใส่นะ มาใส่อืมครับ อันนี้เป็นปลาหมอชุมพรนะครับเนี่ยปลาหมอพันธุ์ชุมพร นี่ครับก็ เฮ็ดไปนะครับจะว่าเฮ็ดยังเนี่ยแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ เวียกหลาย อันนี้เป็นมันเบอรี่นี่ ขึ้นแล้วหลังจากที่เราชำไว้แล้วก็ขึ้น แตกแล้วนะครับนี่นี่มันเบอรี่ มันเบอรี่กับบักม่อนนะครับ ใบม่อนบ้านเขาเหรอไปใส่ต้มไก่กินแซ่บๆเนี่ย แต่ว่าอันนี้เขากินเป็นมันเบอรี่มันเบอรี่ นี่ น่าจะแตกแล้วครับน่าจะติดแล้วนะครับนี่โอ้ยนี่ออกลูกแล้ว อุ้ยอันนี้อันนี้ได้ลูกแล้วนี่เห็นไหม อันนี้ มันเบอรี่มันเบอรี่นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม ลูกออกเลยเอออย่างดี นะครับ มันเบอรี่มันเบอรี่ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับปลูกทุกอย่างที่กินได้ นี่ช่ำไม่หรอครับ อืม อืม ทำไว้นะครับ เอ่อใครต้องการก็สั่งได้นะครับ สั่งได้ราคาพิเศษแต่ว่า แต่ว่าให้ จริงๆเราผมไม่อยากส่งราคาแพงนะครับแต่ว่าขัน แวะมากก็มาเอานะครับได้ได้แต่ว่าราคาส่งมันแพงกว่าราคาขาย จริงๆเดี๋ยวให้ซื้อก็ได้นะแต่ว่าราคาส่งมันก็แพงนะ ก็บ่อยากให้เป็นราคาส่ง นะครับ ราคาส่งมันแพงนะครับแต่ต้นไม้ไม่แพงหรอกแต่ว่าราคาส่งมันแพงกว่าต้นไม้นะครับพี่น้องก็จะรู้ดีนะครับ อ่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนี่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  มันเบอรี่นะครับ ก็นี่แบบนี้นะครับนี่ อันนี้การ ปลาหมอชุมพรนะครับนี่มาปล่อยไว้เอามาเลี้ยงเอามาลงไว้จัก สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยตัวนะครับสี่ร้อยตัวจริงๆบ่อนี่มันก็ลงได้เป็นพันตัวแล้ว แต่นี่เลยลงอีกสี่ร้อยตัวพอได้เบิ่งนะครับพอได้ให้อาหาร ยามมื้อเช้า นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งนะครับปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยอันนี้คือ หลังจากที่เราเพาะเห็ดฟางนะครับเราก็คลุมไว้แบบนี้นะครับ เออเราก็คลุม อ๋อนี้ไว้ก่อนสัก อีกสักสามสองสามวัน สามวันสี่วันเนี่ยเดี๋ยวก็จะเปิดผ่าออกให้เพิ่นระบายอากาศจังหน่อย เดี๋ยวจะจะคลุมไว้นะครับมันสิเป็นเห็ดหรือเป็นหยังก็บ่จะเบิ่งกันนะจะเปิดขึ้นมามันเป็นสร้างนี่จะได้ นะครับ พอเห็ดอยู่แล้วแต่ว่าเปิดขึ้นมาอยู่ข้างในเป็นช้างอยู่เลย ช้างไต่ออกมามันก็สิได้กินทั้งเห็ดทั้งช้างบ่เป็นเห็ดก็มันเป็นช้างมันเป็นไปโลดนะครับ นี่เห็ด เห็ดฟางเห็ดฟาง นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ